พวกมึงกล้าลองวิชากูรึ พราหมณ์เฒ่าอหังกาท้ารบกับหลวงปู่ทวดศึกชิงกรุงศรี
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนานเรื่องราวอภินิหารปฏิหารย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราวพวกมึงกล้าลองวิชากูรึ พราหมณ์เฒ่าอหังกาท้ารบกับหลวงปู่ทวดศึกชิงกรุงศรี โปรดกด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจโปรดรับชมได้ครับ ตำนานอันเลื่องชื่อแห่งปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เมื่อครั้งที่หลวงปู่ทวดสำเร็จการศึกษาพระธรรมบทจากวัดเสมาเมือง ท่านได้อาศัยโดยสารเรือสำเภาของนายอินที่ท่าเมือง มุ่งหน้าสู่กรุงอยุธยาพระนครหลวง เพื่อศึกษาพระธรรมให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรือสำเภาแล่นไปมาถึงเมืองนครศรีธรรมราช นายอินเจ้าของเรือได้นิมนต์ท่านขึ้นฝั่งเพื่อไปนมัสการพระบรมธาตุตามธรรมเนียมของชาวเรือที่เดินทางไกล ประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางกลางทะเลหลวง หลังจากนั้นคณะเดินทางได้กลับลงเรือสำเภาที่คลองท่าแพและแล่นสู่ทะเลอย่างราบรื่นเป็นเวลา3 วัน 3 คืน วันหนึ่งท้องทะเลเกิดความวิปริต พายุฝนโหมกระหน่ำ ท้องฟ้ามืดครึ้มดุจดินถล่มฟ้าทลายอย่างบ้าคลั่ง ทำให้เรือไม่สามารถแล่นต่อไปได้ จึงต้องลดใบและทอดสมอต่อสู้กับคลื่นลมอันบ้าคลั่งอยู่ถึง3 วัน 3 คืน จนพายุสงบลงในที่สุด แต่สถานการณ์บนเรือสำเภากลับทวีความเลวร้ายขึ้น เพราะน้ำจืดที่นำมาหมดลงแล้ว ไม่มีน้ำจืดให้คนในเรือดื่มกิน หรือนำมาประกอบอาหาร นายอินเจ้าของเรือโกรธแค้นอย่างรุนแรงในเหตุการณ์ครั้งนี้ กล่าวโทษว่าเป็นเพราะหลวงปู่ทวดที่มาอาศัยโดยสารเรือ จึงเกิดเหตุการณ์ผิดปกติซึ่งตนไม่เคยประสบมาก่อน เขาจึงบันดาลโทสะไล่หลวงปู่ทวดลงจากเรือสำเภา หวังปล่อยให้ท่านเผชิญชะตากรรมตามลำพัง ขณะที่หลวงปู่ทวดประทับนั่งอยู่ในเรือเล็ก ท่านได้อธิษฐานจิตด้วยบารมีของท่านว่า หากท่านจะได้เดินทางไปศึกษาพระธรรมต่อที่กรุงอยุธยา ขอให้น้ำทะเลที่ท่านเหยียบลงไปกลายเป็นน้ำจืด เมื่ออธิษฐานเสร็จ ท่านยื่นเท้าลงเหยียบน้ำทะเล แล้วบอกให้ลูกเรือตักน้ำขึ้นมาดื่ม ปรากฏว่าน้ำทะเลที่เคยเค็มจัดได้แปรเปลี่ยนเป็นน้ำจืดสนิท ลูกเรือผู้นั้นร้องบอกขึ้นไปยังเรือใหญ่ให้ผองเพื่อนทราบ กะลาสีบนเรือใหญ่ จึงพากันตักน้ำทะเลบริเวณนั้นขึ้นไปดื่มแก้กระหาย เป็นที่อัศจรรย์ยิ่งในอภินิหารของพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ เมื่อแจ้งเรื่องถึงนายอินเจ้าของเรือ เขาจึงได้ลองดื่มน้ำเพื่อพิสูจน์ความจริง ก็พบว่าน้ำทะเลที่จืดนั้นมีบริเวณจำกัดเป็นวงกลมประมาณเท่าล้อเกวียน นอกจากนั้นยังคงเป็นน้ำเค็มตามธรรมชาติของท้องทะเล นายอินสั่งให้ลูกเรือตักน้ำจืดจากบริเวณนั้นขึ้นมาบรรจุในภาชนะเก็บไว้บนเรือจนเต็ม นายอินและลูกเรือได้ประจักษ์ในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่าน เกิดความหวาดวิตกถึงความผิดที่ตนได้กระทำต่อท่าน จึงนิมนต์ท่านกลับขึ้นเรือใหญ่ และพากันกราบไหว้ขอขมาลาโทษตามที่ตนได้ล่วงเกินท่าน แล้วถอนสมอเรือออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงอยุธยาด้วยความปลอดภัย ในยุคสมัยนั้น ประเทศลังกามีพระเจ้าวัฒคามินีครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์มีพระประสงค์จะผนวกกรุงอยุธยาไว้ใต้พระบรมราชานุภาพ แต่ไม่ทรงประสงค์จะก่อสงครามให้เกิดการรบราฆ่าฟันกัน อันจะทำให้ประชาชนเดือดร้อน พระองค์จึงมีพระราชดำริที่จะเอาชนะดินแดนอื่น ด้วยกลยุทธ์การท้าพนัน พระเจ้าลังกาจึงรับสั่งให้ขุนคลังเบิกทองคำจากท้องพระคลังหลวง มอบให้ช่างทองจัดทำตัวอักษรทองคำขนาดเท่าใบมะขามจำนวน 84,000 เม็ด แล้วมอบให้แก่พราหมณ์ชรา7 คน พร้อมด้วยสิ่งของมีค่า บรรทุกลงเรือสำเภา7 ลำ พร้อมพระราชสารให้พราหมณ์ทั้ง7นำไปยังกรุงศรีอยุธยา เมื่อเรือสำเภาเทียบท่าที่กรุงศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้ว พราหมณ์ทั้ง7ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาและถวายพระราชสาร พระมหากษัตริย์ทรงอ่านพระราชสารความว่า พระเจ้ากรุงลังกาขอท้าพระเจ้ากรุงไทย ให้ทรงแปลพระธรรมในเม็ดทองคำและเรียบเรียงลำดับให้สำเร็จภายใน7 วัน หากทำได้ พระเจ้ากรุงลังกาจะถวายสิ่งของมีค่าทั้ง7 ลำเรือเป็นบรรณาการ แต่หากพระเจ้ากรุงไทยไม่สามารถแปลเรียงเม็ดทองคำได้ตามกำหนด ให้พระเจ้ากรุงไทยถวายดอกไม้เงินและทองคำเป็นเครื่องราชบรรณาการแก่กรุงลังกาทุกปีตลอดไป เมื่อพระองค์ทรงทราบเนื้อความในพระราชสารดังนั้น จึงทรงสั่งให้ศรีธนญชัย ประกาศนิมนต์พระราชาคณะและพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิทั่วพระราชอาณาจักร ให้เข้ามาแปลพระธรรมในพระนครให้ทันกำหนด เมื่อประกาศไปแล้ว6 วันก็ยังไม่มีผู้ใดสามารถแปลเรียบเรียงเม็ดทองคำนั้นได้ พระองค์ทรงวิตกกังวลยิ่งนัก ในคืนวันนั้นพระองค์ทรงสุบินิมิตว่ามีพญาช้างเผือกจากทิศตะวันตกมายืนบนพระแท่นในพระบรมมหาราชวัง ส่งเสียงร้องกึกก้องดังไปทั่วทั้งสี่ทิศ พระองค์ทรงตกพระทัยและตื่นบรรทมในยามนั้น ทรงครุ่นคิดถึงความหมายของพระสุบินิมิต ทรงหวาดวิตกว่าประเทศชาติจะเสียอธิปไตยและเสื่อมเสียพระบรมเดชานุภาพ ทรงกังวลจนไม่อาจบรรทมได้จนรุ่งสาง เมื่อเสด็จออกว่าราชการในวันรุ่งขึ้น พระองค์ทรงรับสั่งให้โหรวงเข้าเฝ้าโดยด่วน และทรงเล่าพระสุบินนิมิตให้โหรวงทำนายเพื่อทรงทราบว่าเป็นลางดีหรือร้ายประการใด เมื่อคณะโหรวงได้พิจารณายามและความหมายของพระสุบินนิมิตโดยละเอียดแล้ว ก็พร้อมกันกราบทูลว่า ตามพระสุบินนิมิตนี้จะมีพระภิกษุรูปหนึ่งมาจากทิศตะวันตกมาช่วยเรียงและแปลพระธรรมจนสำเร็จ พระบรมเดชานุภาพของพระองค์จะยั่งยืนแผ่ไพศาลไปทั่วทั้งสี่ทิศ เมื่อพระองค์ทรงทราบคำทำนายแล้ว ก็ทรงคลายความวิตกกังวลลงได้บ้าง ด้วยพระบุญบารมีบันดาลให้เช้าวันนั้นศรีธนญชัยได้พบกับหลวงปู่ทวดที่วัดราชานุวาสจึงได้สนทนาปราศัยกันและทราบว่าท่านมาจากเมืองตะลุงหรือพัทลุงเพื่อศึกษาพระธรรมศรีธนญชัยเล่าเรื่องราวการท้าพนันของกรุงลังกา แล้วถามว่าท่านจะช่วยแปลพระธรรมได้หรือไม่ หลวงปู่ทวดตอบเพียงว่า ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ศรีธนญชัยจึงนิมนต์ท่านเข้าเฝ้าณที่ประชุมสงฆ์ ขณะที่หลวงปู่ทวดเดินมาถึงประตูวิหาร ท่านก้าวขึ้นไปยืนเหยียบบนก้อนหินศิลาแลง ทันใดนั้นศิลาแลงก็แตกออกเป็นสองท่อนด้วยอำนาจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และบารมีอันอัศจรรย์ยิ่งนัก เมื่อเข้าไปในพระวิหาร พระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการให้พนักงานปูพรม นำท่านไปประทับในตำแหน่งอันเหมาะสม แต่ก่อนที่ท่านจะเข้าประจำที่เพื่อแปลพระธรรม ท่านได้แสดงกิริยาอันเป็นปัญหาธรรมต่อหน้าพราหมณ์ทั้ง7องค์ ประการแรก ท่านทรงวางกายในท่าสีหไสยาสน์แล้วจึงลุกขึ้น นั่งตัวตรงแล้วเคลื่อนไปข้างหน้า5ครั้ง ก่อนที่จะลุกขึ้นเดินไปประทับในตำแหน่งที่เหมาะสมพราหมณ์อาวุโสทั้ง7เมื่อได้เห็นท่านแสดงอากัปกิริยาเช่นนั้น ซึ่งพวกเขาเห็นว่าเป็นเรื่องชวนขบขัน จึงพากันหัวเราะและกล่าวว่า นี่หรือคือพระภิกษุที่จะมาแปลพระธรรมของพระบรมศาสดา ทำไมจึงแสดงกิริยาประดุจเด็กไร้เดียงสา พราหมณ์กล่าววาจาดูหมิ่นท่านหลายครั้ง ท่านจึงเพียงแย้มสวนและถามพราหมณ์ว่า ในบ้านเกิดเมืองนอนของพวกท่าน ไม่เคยพบเห็นกิริยาเช่นนี้บ้างดอกหรือ พราหมณ์ชราต่างรู้สึกฉงนสนเท่ห์จึงนิ่งเงียบ แต่กลับนำบาตรบรรจุเมล็ดทองคำเข้าไปถวายแก่ท่านทันที เมื่อหลวงปู่ทวดรับบาตรจากมือพราหมณ์แล้ว ท่านก็นั่งสงบจิตและอธิษฐานในใจว่า ขอบารมีแห่งพุทธคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ชาติปางก่อน และอานุภาพเทวดาอารักษ์ผู้พิทักษ์พระนคร ตลอดจนเทพารักษ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในคราวนี้อาตมาจะแปลพระธรรม เพื่อช่วยกู้บ้านกู้เมือง ขอให้ดลบันดาลให้จิตใจสว่างแจ้งและขจัดอุปสรรคที่มาขัดขวาง ขอให้การแปลพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์สำเร็จสมความปรารถนาด้วยเถิด ครั้นแล้วท่านก็คว่ำบาตรเทเมล็ดทองเรียงรายลงบนพรม ด้วยพุทธานุภาพและอานุภาพแห่งบารมีอภินิหารของท่าน ที่ได้จุติลงมาโปรดสัตว์ในวงการพระพุทธศาสนา ประกอบกับโชคชะตาของประเทศชาติที่จะไม่เสื่อมสิ้น อธิปไตย ท่านก็เริ่มลงมือเรียบเรียงและแปลอักษรในเมล็ดทองคำจำนวน 84,000 เมล็ดตามลำดับอย่างราบรื่น และไม่ติดขัดประการใด ขณะที่หลวงปู่ทวดเรียงและแปลอักษรไปได้มากแล้ว ปรากฏว่าเมล็ดทองคำที่มีตัวอักษรสำคัญขาดหายไปถึง7ตัว คือสังวิทาปุกายปะ ท่านจึงทวงถามอักษรทองคำที่พราหมณ์ซ่อนไว้ในมวยผม พราหมณ์ทั้ง7คนยอมจำนนและได้ถวายเมล็ดทองคำที่ซ่อนไว้นั้นให้แก่ท่านโดยดี ปรากฏว่าหลวงปู่ทวดแปลพระไตรปิฎกในเมล็ดทองคำสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นการพิชิตพราหมณ์ในยามเย็นของวันนั้น สมเด็จพระเจ้ากรุงอยุธยาทรงปีติยินดีอย่างยิ่ง จึงมีพระราชดำรัสถวายราชสมบัติให้หลวงปู่ทวดครอง7วัน แต่ท่านปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าท่านครองเพศสมณะ ไม่สมควรที่จะครองราชสมบัติอันขัดต่อจารีตของสมณะพึงปฏิบัติ พระองค์ทรงกังวลพระทัย แต่ด้วยพระประสงค์อันแรงกล้าที่จะตอบแทนคุณความดีความชอบอันยิ่งใหญ่แก่ท่าน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ท่านดำรงสมณศักดิ์ ทรงพระราชทานนามว่า พระราชมุนีสามีรมาคุณูปมาจารย์ในคราวนั้น เอาละครับท่านผู้ฟังเรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั้นมีมากมายดังนี้ มีนายตำรวจท่านหนึ่งนามว่า นายสมัย ปฏิบัติงานที่นครบาล มีหน้าที่รับผิดชอบติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้อง หรือม็อบมาหลายยุคหลายรัฐบาล คอยรวบรวมข่าวสารและรายงานต่อผู้บังคับบัญชา เป็นที่ไว้วางใจทั้งสองฝ่ายทั้งจากผู้ชุมนุมและจากหน่วยงานภาครัฐ จนได้รับสมญานามว่าเป็นนายตำรวจมือประสานม็อบคนแรกของนครบาล นายตำรวจท่านนี้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระเครื่องและวัตถุมงคลอย่างมาก นิยมอัญเชิญพระเครื่องห้อยคอทุกวัน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเนื้อโลหะที่ได้เช่ามาจากพระอาจารย์ทิม อดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ซึ่งท่านได้เช่าบูชาจากมือของพระอาจารย์ท่านในราคา 20 บาทในสมัยนั้น ขณะที่ยังเป็นเด็กท่านได้ติดตามพี่ชายไปที่วัดช้างให้ หลวงปู่ทิมได้บอกกับญาติโยมว่า ใครต้องการรับพระให้มารับกับกู พี่ชายได้เบียดเข้าไปและรวบรวมเงินจากทุกคนในกลุ่ม เข้าไปเช่าและได้รับพระมาประมาณ 20 องค์ เป็นพระเนื้อโลหะสีดำองค์ละ 40 บาท ส่วนตัวท่านได้หลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลือง เช่าบูชามาในราคาองค์ละ 20 บาท และได้อัญเชิญห้อยคอมาโดยตลอด จากประสบการณ์ที่ท่านได้ประสบมา ซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดในชีวิต เป็นเรื่องราวของความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุหลายครั้งด้วยกัน ครั้งแรกในขณะที่ปฏิบัติงานอยู่ที่สันติบาล เกี่ยวกับการออกตรวจบัตรให้กับชาวเวียดนามอพยพที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ขณะกำลังจะขึ้นรถเดินทางกลับสร้อยเงินที่ท่านสวมใส่หลุดจากข้อต่อ ท่านจึงขออนุญาตผู้บังคับบัญชาเพื่อซ่อมแซมสร้อยคอก่อน ซึ่งท่านผู้บังคับบัญชาก็อนุญาต ทำให้รถสองแถวที่มีผู้โดยสารเต็มคันแล้ว ต้องออกเดินทางไปก่อน เมื่อท่านซ่อมเสร็จแล้ว จึงได้ขึ้นรถคันถัดไปพร้อมคณะทั้งหมด รถวิ่งไปได้ประมาณ 10 กิโลเมตร ก็ไปพบกับรถคันแรก ซึ่งเป็นคันที่ท่านไม่ได้โดยสาร ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวประสบอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกทรายที่วิ่งสวนทางมา มีผู้เสียชีวิต ในที่เกิดเหตุ4 ศพ และเสียชีวิตเพิ่มที่โรงพยาบาลอีก2 ศพ เมื่อตรวจสอบบริเวณที่นั่งคนขับ ก็พบขวดเหล้าแม่โขงหนึ่งแบนวางอยู่ จึงทราบว่าคนขับดื่มเหล้าขณะขับรถ ทุกคนต่างกล่าวว่าท่านโชคดีที่สร้อยคอหลุด ทำให้เสียเวลาซ่อมแซมสร้อย จึงรอดพ้นจากเหตุการณ์อันตรายครั้งนั้น อีกครั้งหนึ่งขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการนครบาล ท่านมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงจนหมดสติ ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ผลการเอ็กซเรย์พบก้อนเลือดในสมอง แพทย์จึงกำหนดการผ่าตัดในวันรุ่งขึ้น พอดีมีอาจารย์โสพลมาเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์และกล่าวว่า หากรอผ่าตัดพรุ่งนี้ยังไม่แน่ว่าจะทันหรือไม่ จึงได้ตามแพทย์เจ้าของไข้มาปรึกษา ท่านบอกว่าจะทำการผ่าตัดให้เอง และลงมือผ่าตัดในวันนั้นทันที ตอนเช้าท่านฟื้นคืนสติแพทย์มาตรวจอาการประมาณ 1-2 วัน และแจ้งว่ารอดชีวิตแล้วนะไม่มีอาการผิดปกติอีกแล้ว ท่านแพทย์ยังกล่าวอีกว่าอย่างน้อยท่านก็น่าจะมีอาการอัมพาตหรืออัมพฤกษ์บ้าง เนื่องจากมีเลือดออกในสมองเป็นจำนวนมาก ซึ่งดูดออกมาได้เกือบ 400 ซีซี ท่านแพทย์ยังบอกอีกว่า ปกติแล้วคนอื่นที่มีเลือดข้างในสมองเพียงแค่หยดขนาดเท่าปลายนิ้วมือ ก็อาจทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ท่านโชคดีที่ได้ห้อยพระหลวงปู่ทวดไปโรงพยาบาลด้วย ทำให้ท่านเชื่อมั่นว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ท่านนั้นที่คุ้มครองท่านอย่างแน่นอน เรื่องเล่าอีกเรื่อง อภินิหารหลวงปู่ทวดช่วยชีวิต วันหนึ่งในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2502 คุณสมศรีภรรยาของปลัดเปลือง ซึ่งเป็นปลัดอำเภอสุไหงปาดี เกิดความเลื่อมใสปรารถนาที่จะได้พระเครื่องหลวงพ่อทวดแบบบูชา นอกเหนือจากที่มีอยู่แล้ว ท่านจึงได้ขอให้ข้าพเจ้านำไปขอจากวัดช้างให้ แต่ข้าพเจ้ายังไม่มีเวลาว่างจึงผัดวันประกันพรุ่งเรื่อยมา ต่อมาจนถึงเดือนธันวาคมในปีเดียวกัน วันหนึ่งท่านได้วิ่งเอะอะโวยวายมาจากบ้าน โดยมือกำสิ่งหนึ่งไว้แน่น เมื่อพบข้าพเจ้าแล้วท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปวัดช้างให้แล้ว พร้อมแบมือให้ข้าพเจ้าดู ปรากฏเป็นพระเครื่องหลวงพ่อทวดวางอยู่ในมือของท่าน ท่านเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าพระเครื่ององค์นี้ไม่ทราบมาจากที่ใด ได้ปรากฏอยู่บนหิ้งพระภายในบ้านของท่านเอง ข้าพเจ้าสังเกตเห็นแล้วรู้สึกดีใจมาก ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นลงความเห็นว่า คงเป็นเพราะอภินิหารของหลวงปู่ทวดที่บันดาลมาให้ท่านไว้บูชา เนื่องจากท่านมีเจตนาอันแรงกล้าปรารถนาจะอัญเชิญท่านไว้บูชา ต่อมาในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2503 เด็กชายตีบุตรคนเล็กของคุณสมศรีอายุ 7 ขวบ ได้รับประทานอาหารเช้าแล้วบังเอิญมีกระดูกไก่ติดคอ เด็กชายหุบปากไม่ได้และไม่สามารถกลืนน้ำลายได้ บิดาจึงพาไปพบแพทย์เพื่อให้คีบกระดูกออก แต่แพทย์ไม่สามารถช่วยได้ เนื่องจากกระดูกไก่ติดลึกในลำคอมองไม่เห็น จึงต้องนำบุตรชายกลับบ้าน เมื่อข้าพเจ้าทราบเรื่องจึงไปเยี่ยมที่บ้านและแนะนำให้บูชาขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อทวด ท่านได้ปฏิบัติตามแล้วนำน้ำมนต์ให้บุตรชายดื่มทีละหยดๆ เพราะดื่มมากไม่ได้ พร้อมกับการกดศีรษะไปด้วย ปรากฏว่าอีก1 ชั่วโมงต่อมา เด็กชายสามารถหุบปากและกลืนน้ำลายได้ตามปกติ ข้าพเจ้าเห็นว่า อภินิหารของหลวงพ่อทวดศักดิ์สิทธิ์และขลังเป็นที่ประจักษ์เช่นนี้ จึงมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบ ข้าพเจ้าเล่าเรื่องราวอัศจรรย์เกี่ยวกับอภินิหารปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ให้ท่านอาจารย์ทราบอีกเรื่องหนึ่ง คือข้าพเจ้าได้ต่อเรือยนต์ให้กับคนเรือของหม่อมเจ้ารังสียากรใช้ในสัตหีบหนึ่งลำ ต่อมาท่านได้ให้นักบินกับช่างเครื่องนำเรือลำนี้เข้ากรุงเทพ โดยมีเรือยนต์ของตำรวจเป็นพี่เลี้ยงคุ้มกันระหว่างทาง เนื่องจากเป็นเรือลำใหญ่ ส่วนเรือที่ข้าพเจ้าต่อนั้นยาวเพียง 18 ฟุตเท่านั้น การนำเรือจากสัตหีบเข้ากรุงเทพต้องฝ่าคลื่นลมกลางทะเลประมาณ 14 ชั่วโมงจึงจะถึง ก่อนการเดินทางข้าพเจ้าเป็นห่วงเกรงว่าจะเกิดอันตรายกลางทะเล จึงอาราธนาหลวงปู่ทวดและขอน้ำมนต์ประพรมเรือ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ต่อมาหลายวัน นักบินและช่างเครื่องกลับมาถึงสัตหีบ และเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า เมื่อเรือทั้งสองลำแล่นไปถึงเกาะสีชัง ท้องทะเลเกิดพายุฝนตกหนักคลื่นลูกใหญ่มาก นักบินและช่างเครื่องเห็นว่าจะเกิดอันตรายจึงเตรียมตัวถอดเสื้อและกางเกงนอกออกเหลือแต่กางเกงในนั่งถือชูชีพมั่นอยู่ในเรือ เรือทั้งสองลำโต้คลื่นและพายุกลางทะเลอย่างรุนแรง เป็นเวลานานถึง 2-3 ชั่วโมงจึงสงบ ปรากฏว่าคลื่นสาดขึ้นท่วมเรือแต่น้ำไม่ได้เข้ามาในลำเรือจึงปลอดภัย ส่วนเรือตำรวจซึ่งเป็นเรือพี่เลี้ยงคุ้มครองเรือเล็กกลับเสียหาย คือเพดานใบพัดหักและหางเสือบิดจนไม่สามารถแล่นต่อไปได้ เรือเล็กจึงกลับต้องเป็นเรือพี่เลี้ยงลากจูงเรือลำใหญ่เข้าสู่กรุงเทพ ขอให้ท่านพิจารณาดูเองว่าอภินิหารของพระเครื่องหลวงปู่ทวดนั้นมีอภินิหารอย่างไร ข้าพเจ้าเชื่อว่าคนไทย แม้แต่ชาวมาเลเซียและสิงคโปร์คงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่ทวด ด้วยความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และอภิญญาอันแก่กล้าสมญานามที่ทุกคนรู้จักคือ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แต่น้อยคนที่ทราบประวัติว่าท่านเป็นสมเด็จเจ้าพะโค ผู้ทำนุบำรุงวัดพะโคที่เมืองสทิงพระอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา หลวงปู่ทวดไม่ได้เพิ่งมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่มีเรื่องเล่าถึงปาฏิหาริย์ของท่านมาตั้งแต่ยังเป็นทารก หลวงปู่ทวดเกิดในสมัยปลายรัชกาลของพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยา ณ หมู่บ้านสวนจันทร์ตำบลชุมพลเมืองจะทิ้งพระหรือสทิง พระในปัจจุบัน ตรงกับวันศุกร์เดือน 4 ปีมะโรงพุทธศักราช 2125 เดิมทีหลวงปู่มีนามว่า ปู่เป็นบุตรของนายหูและนางจัน เมื่อเด็กชายปู่เติบโตขึ้นก็ได้เล่าเรียนอยู่ที่วัดกุฏิหลวงหรือวัดตีหลวง และเรียนเก่งมาก จนอายุประมาณ 15 ปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณร ในตอนนั้นบิดาได้มอบดวงแก้วให้เป็นของประจำตัว จากนั้นท่านได้ไปศึกษากับสมเด็จพระชินเสนอยู่ที่วัดศรียา เมื่ออายุครบอุปสมบทก็ได้เดินทางไปศึกษาที่นครศรีธรรมราช และสำนักพระมหาเถรปิยทัสสี โดยหลังอุปสมบทแล้วมีฉายาว่า ราโมทมิโก หรือเจ้าสามีราม เมื่อเล่าเรียนที่นครศรีธรรมราช เป็นระยะเวลา 3 ปีท่านก็ได้โดยสารเรือสำเภาของนายอินเข้าสู่พระนครศรีอยุธยาดังเรื่องที่เล่ามาข้างต้น เอาละครับหมดเวลาแล้วครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมหากชอบเนื้อหานี้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ